นี่เลย DZEED SHOP เอ้ย yo hello guys what's up dude สวัสดีเหล่านักตกปลาทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอกันอีก เช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคนครับ แล้วสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกจุดในการตกเมกาโลดอนนะทุกคนนี่เลยครับ เป็นไงผมได้มาแล้ว โคตรเท่ โคตรตึง อ่ะ ทีนี้เรามาพูดถึงรายละเอียดกันครับ เมกาโลดอนอ่ะมันจะมี 3 แบบครับทุกคน จะเป็น exotic หมดเลย ซึ่งจะหาได้เรื่อยๆครับ อ่ะ นี่ครับ อันนี้รูปแบบที่ 2 มันก็จะมีรูปแบบที่ 1 กับรูปแบบที่ 3 ซึ่งผมไม่มั่นใจว่าไอ้ทั้ง 3 รูปแบบเนี้ยน้ำหนักมันใกล้เคียงกันหรือเปล่า แต่ที่ผมได้มาเนี่ยไอ้ตัวที่ 2 นะครับ ก็คือมันมีน้ำหนักอยู่ที่ 5,500 ครับ นี่ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าน้ำหนัก 5,500 อ่ะ ก็เท่ากับว่าเราสามารถใช้เบ็ดพวกนี้ตกได้ทุกคน เผลอๆใช้พวกออโรราตกยังได้เลย แต่มันดิ้นเท่าไหร่รู้ไหมครับ มันดิ้น 85 ซึ่งมากกว่า Serpent ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ดิ้น 80 แต่ว่าไอ้เมกาโลดอนของเราเนี่ย 85 นะทุกคน คือแบบ คือเยอะเหนื่อยอะ <laughs> ผมแนะนำเลย ให้ใส่พวกเหยื่อนะครับ เหยื่อที่แบบลดดิ้น หรือไม่ก็ไปใส่ resilience ให้เบ็ดก็ได้ หรือไม่ก็ต้องเล่นเป็นเบ็ดที่แบบหลอดใหญ่นิดนึงอ่ะ ประมาณนั้นทุกคน อ่ะ ทีเนี้ยเรามาพูดถึงเรื่องการตกนะครับ ในเรื่องของการตกหรือว่าอีเวนต์เกิดเนี่ย มันจะมีเด้งขึ้นมาบนหน้าจอนะทุกคน แต่ตอนเนี้ยผมเข้าเซิร์ฟมานะครับ มันก็เกิดเลย แล้วซึ่งจุดที่มันจะเกิดบ่อยๆเนี่ย ก็จะเป็นบริเวณรอบๆเกาะครับ ก็คือเกาะใหม่ เนี่ย เกาะเนี้ยทุกคน อ่ะ ที่มันมี เมกาโลดอนเนี่ยครับ ซึ่งเดี๋ยวผมเอาคลิปวิดีโอให้ดู อันนี้จะเป็นวิดีโอที่ผมอัดเอาไว้นะทุกคน ก็คือผมเข้าเซิร์ฟมาเนี่ย ผมจะไปเกาะใหม่ครับ แต่ผมเห็นฉลามมันว่ายอยู่ ซึ่งผมรู้ได้เลยว่ามันเป็นเมกาโลดอนแน่นอน ผมก็เลยรีบเตรียมเบ็ด เตรียมเหยื่อเลยครับ คือแบบผมรู้ไงว่ามันดิ้น 85 ผมก็เลย เอาอัดเหยื่อเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าน้ำหนักมันเท่าไหร่ ผมก็เลยใช้ King Rod แล้วก็บริเวณที่ผมคิดว่าน่าจะพบได้บ่อยๆนะ ก็น่าจะเป็นแถวๆเกาะใหม่ครับทุกคน ซึ่งที่อื่นไม่น่าได้นะ เพราะว่าเกาะใหม่เนี่ยมันมี bestiary ที่เป็นของเมกาโลดอนอยู่นะครับ ผมก็คิดว่ามันน่าจะเกิดรอบๆเกาะใหม่แน่นอนอยู่แล้วครับ อยู่ที่ว่ามันจะเกิดจุดไหนเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็สำหรับบรรยากาศในการตกนะครับ ก็เหมือนกับพวกฉลามทั่วไปเลยทุกคนที่ทุกคนเคยตกกันเนาะ มันก็จะมีน้ำวนแบบนี้ แล้วข้างบนเนี่ยมันก็จะมี แสงสีแดงๆ เป็นอะไรก็ไม่รู้อะ ประมาณนั้นนะครับ เนี่ยแล้วมันก็จะว่ายวนอยู่อย่างเงี้ยทุกคน คือถ้ามันดีดขึ้นมาแล้วลบ 85 เนี่ย เมกาโลดอนแน่นอนทุกคน คือดีใจได้เลยครับ อ่ะ แล้วก็อีกหนึ่งคำเตือนก็คือ เมกาโลดอนเนี่ยมันได้แค่คนเดียวนะ ก็ต้องแย่งกันนะครับ ซึ่ง คุณอาร์ตที่ตกกับผมเนี่ยเขาได้ไปแล้วทุกคน อ่ะพอเวลาได้เนี่ยมันก็จะพาเข้า cutscene ครับนี่แบบนี้ แล้วไอ้น้ำวนเนี่ยมันก็จะหายไปเลย อ่ะแล้วเดี๋ยวดูนะทุกคนมันจะมีเมกาโลดอนว่ายมาครับ แบบนี้ ปุ๊บแล้วก็คนข้างหลังเนี่ยเข้า cutscene แล้ว เข้า cutscene ไปแล้ว <laughs> ดูดิดิ้นใหญ่เลย อ่ะแล้วก็เดี๋ยวดูนะครับนี่เมกาโลดอนดิ้นขึ้นมาแล้ว เป็นไงได้แล้วทุกคน แค่นี้แหละคือบรรยากาศเนี่ยมันเหมือนกับการตกฉลามทั่วไปเลยครับ ส่วนจุดเกิดเนี่ยก็จะเกิดใกล้ๆกับบริเวณของเกาะใหม่ ถ้ามันเกิดเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเด้งขึ้นเตือนเองครับไม่ต้องห่วง หรือว่าบางทีทุกคนเหมือนผมอะ กำลังจะไปเกาะใหม่ใช่ปะเนี่ยมันก็เห็นตั้งแต่ระยะนี้เลยนะว่าแบบ ฉลามมันเกิดนะครับ ก็เป็นอะไรที่ โอเคมากเลย แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็น cutscene ครับทุกคน นี่พอเวลาตกได้เนี่ยมันจะเข้า cutscene แบบนี้เลย เหมือนกับใน teaser ตอนอัปเดตนะครับ แล้วก็ ดิ้นครับดิ้นดิ้นดิ้น ดิ้นแล้วก็ดึงนี่เป็นไงครับโหเมกาโลดอนอย่างเท่ อ่ะก็ประมาณนี้เลยทุกคน สรุปเลยนะครับก็คือเมกาโลดอนน่ะจะตกได้ที่แถบบริเวณของเกาะใหม่ ซึ่งจะมี3แบบครับแล้วก็เป็น exotic แล้วผมไม่แน่ใจว่าน้ำหนักเนี่ยมันเท่ากันทั้ง3แบบไหม ถ้าพอๆกันนะครับน้ำหนักตัวเนี้ย 5,000 กว่า ก็เท่ากับว่าไอเบ็ดพวกเนี้ยครับตกได้หมดเลยไม่ต้องไปใช้ King Rod ไม่ต้องไปใช้อะไรที่แบบ no life อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เหยื่อที่แนะนำเนี่ยก็เป็นกันดิ้นก็ดี หรือว่าถ้าจะเล่นเป็นลาพีนะครับ ผมก็แนะนำแค่ไอเบ็ด500อย่างเดียวนะ เบ็ดอื่นไม่ค่อยแนะนำอ่ะเพราะมันจะดิ้นกว่าเดิมมันอาจจะหลุดได้เนาะ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยมันจะต้องแย่งกับคนอื่นด้วยครับแนะนำว่าให้ตกในเซิร์ฟวีตกคนเดียว <laughs> เงียบๆเลยนั่งตกคนเดียวเดี๋ยวก็ได้ครับ เพราะว่ามันได้แค่คนเดียวอย่างที่บอกก็ต้องแย่งกันหน่อยนะทุกคน ส่วนถ้าเกิดว่าแบบอีก2ตัวเนี่ยน้ำหนักมันเยอะกว่ากันนะครับทุกคนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะได้กันมาเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ปลานี่แบบ เยอะมากทุกคนในเกาะใหม่เนี่ย คือเยอะเกินนะ มันจะเป็นพวกปลาดึกดำบรรพ์นะครับ ก็ค่อนข้างเท่เลย โอเคครับทุกคนก็น่าจะมีประมาณนี้แหละสำหรับอีเวนต์เมกาโลดอนถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากผมกันด้วยกันละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนกันละกันนะครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย